เปิดการ์ดเปิดใจกับยิบย่อย
อะไรคือจุดแข็งของคุณ
What books have shaped you as an adult?
ชีวิตกูมาจากหนังสือเล่มนั้นเลย What is your favorite scent?
กลิ่นที่ชอบ
กลิ่นกาสลองยาย่า
สองปีบ
ทำไมถึงเลิกกับแฟนเก่าคะ
เอาคนล่าสุดสิ ก่อนหน้าที่จะมาแต่งงานไง
อุ้ยจะเอาคนล่าสุดเลยเหรอ
เอาแบบสั้นๆ ความสัมพันธ์ครั้งสุดท้ายอ่ะเขาสอนอะไรกับคุณบ้างเว้ย เรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่น่าจะรอดกับคนนี้แต่ก็ยังคบกันอยู่ดี คุณเชื่อไหมว่าเราสามารถรักคนสองคนในเวลาเดียวกันได้ คนที่เราแอบแบบชอบแอบปลื้มแบบครั้งแรกอะคนจะใคร
This is weird.
พูดมาเหอะยิบย่อ
ยิบยาย
ย Get to know us
เราจะมาตอบคำถาม random question นะคะ มารู้จักตัวเองกันผ่านการเปิด
เปิดการ์ด
ทัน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 
เป็นเปิดการ์ดเปิดใจกับยิบย่อย ไม่ต้องห่วงนี้ไม่ใช่การ์ดแบบไพ่ไพ่
ไม่ใช่การ์ดดวงนะเธอ
เป็นการ์ดที่เอาจริงๆแนะนำนะคะ เหมือนกับว่าให้ดูผ่านที่เราทำก็ได้หรือถามคำถามเดียวกันกับที่ถามเรา
ใช่
ก็ได้ เพื่อที่ว่าเราจะทำความรู้จักกันและกัน แล้วก็ทำความรู้จักตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ ผ่านทางคำถามต่างๆค่ะ
การ์ดที่เรานำมาเล่นในวันนี้นะคะ น่ารักมากมันจะเป็น2 deck นะ
อันนี้เป็น deck ความรักสีแดง
ใช่ อันนี้จะเป็น deck ที่เหมือนเกี่ยวกับ something about us นะคะ เป็นเกี่ยวกับ
รู้จักตัวเองแหละ
รู้จักตัวเอง
ใช่ เดี๋ยวเราจะเลือกมานะคะ ทั้งหมดสีแดง3ใบ สีเขียว3ใบ รวมทั้งหมดเป็น6คำถาม แล้วก็จะมาตอบกัน แล้วให้คนทางบ้านสามารถตอบไปเองได้ด้วยนะคะ ในคำตอบของตัวเองค่ะ
เย
หรือไม่ก็ตอบมาในคอมเมนต์ก็ได้นะทุกคน
้ มา3 3
อันนี้บีจะเลือกสีเขียวอันนึง เจเลือกสีเขียวอันนึง
ชึบฉันเลือกอันนี
โอเค ล้ง แล้วก็บีเลือกสีแดงอันนึง เจเลือกสีแดงอันนึง
ฉันเลือกอันนี้
แล้วก็อันสุดท้ายก็เจ
เราจะหลับตาเลือก
บางอันอากาศอันเนี้ยมันก็เป็นแบบคำบอกอย่างเดียวด้วยนะ ไม่ได้เป็นแบบนั้นอย่างเดียว ถ้าเกิดเราเจออะไรที่เป็น quote อย่างเดียวก็ค่อยหยิบใหม่แล้วกัน
อ่ะ มา ปึ้ง เริ่มจากน้อง Clover
deck เขียวอันแรกคือ
ตึง
เอามาให้ดูเลย
What is one of your strengths?
เฮ้ยเปิดได้ดีมากเลยอ่ะ
อะไรคือจุดแข็งของคุณและคุณคะ
ของพี่อิฟโซนะ เป็นคนชอบคุยของจริงอะคือเป็นคนที่ไม่สามารถจะไม่ซื่อสัตย์กับตัวเองได้ บางทีกูก็อยากจะหลอกตัวเองเก่งกว่านี้เหมือนกัน
มันเป็นจุดแข็งปะวะ
คือมันเป็นทั้งจุดแข็งและจุดที่ทรมานเจ๊เข้าใจความหมายปะ
อ่ะโอเคโอเค
คือบางอย่างบางเรื่องอะเราอยากที่จะแบบเชื่อในแบบที่เราอยากเชื่อบ้างก็ได้เจ๊ก็จะเข้าใจความหมายว่าแต่ไอ้เหี้ยไม่ได้จริงๆสุดท้ายแล้วมันชอบมีหางโผล่อะไรบางอย่างมาอยู่ดีมันชอบโป๊ะออกมาว่าแบบไอ้เชี่ยกูไม่สามารถหลอกตัวเองได้ขนาดนั้นเลยอะไรเงี้ย
อ่ะ จุดแข็งของคนชอบโป๊ะเอางี้จุดแข็งของเธอคือเธอเป็นคนรู้จักตัวเองดีมากๆใช่ไหม
บีไม่กล้าพูดคำนั้นเพราะเอาจริงๆแล้วมันก็มีอะไรให้บีเรียนรู้อีกเยอะมันก็มีหลายๆอย่างที่บางทีบีอาจจะยังไม่ได้เคลียร์มากขนาดนั้น แต่ว่าเป็นคนที่ต้องการที่จะเคลียร์เสมอ เป็นคนที่อยู่กับอะไรที่มันคลุมเครือหรืออยู่กับอะไรที่มันยังไม่จริงอ่ะไม่ได้
อืม
สมมุติว่าเขาคุยกันมาประมาณแบบ45นาทีอ่ะเราจะจับประเด็นหลักได้เร็วมากว่าอ๋อความต้องการคืออะไรความรู้สึกคืออะไรคือมันเหมือนจะไม่ได้ฟังแค่เป็นคำคำไปอ่ะ
อ่ะโอเค
จะเป็นประมาณนั้น คือบีรู้สึกว่าจุดแข็งมันเป็นตรงนี้ แต่ถามว่ามันก็เป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกทรมานเหมือนกัน เพราะว่าบางทีอ่ะ มันก็ใช้ชีวิตไม่ง่ายเจ get ปะ
เข้าใจ
เป็นคนที่ต้องการความจริงสูง และ
อืม
ต้องการความจริงในตัวเองด้วย นั่นแปลว่าหลายๆครั้งที่กูพยายามจะหลอกตัวเองในหลายๆเรื่องกูก็หลอกได้ไม่นาน แล้วกูก็จะต้องคลานเข่ากลับมาหาตัวเองด้วยน้ำตาว่าไอ้เชี่ยจริงๆแล้วมึงคิดอย่างนี้จริงๆแล้วมึงรู้สึกอย่างนี้จริงแล้วมึงน้อยใจจริงๆแล้วมึงอะไรก็ตามคือเหมือนกับเป็นคนที่ค่อนข้างต้องการความจริงสูงทั้งจากคนอื่นและจากตัวเองจุดแข็งคือมีความชัดเจนสูง
และจากตัวเอง อืม
จุดแข็งของเจ๊คือวินัยมากๆเลยนะ
ใช่เป็นคนมีวินัยเป็นคนขยันเป็นคนอดทน
วินัย ใช่ เออ เออ เออเป็น feel นั้นเป็นคน
เป็น feel นั้นนะเป็น feel ถึกทนนะ
ใช่แต่ว่าไอ้สิ่งเนี้ยจะทำให้เธอ achieve ได้หลากหลายมากเพราะว่าถ้ามี skill นี้
เออ
มันแค่เปลี่ยน topic ไปเรื่อยๆไง
เออก็จริงเนาะ
ใช่ นี่คือหนึ่งใน skill ที่ถูกพูดเอาไว้ในทางพุทธศาสนานะ คือเรื่องความเพียร
วิริยะเหรอ
ใช่ คุณแค่ต้องเลือกเรื่องให้มันถูกแค่นั้นเองกับ
คือเอาไปทำเรื่องดีๆมันก็จะดี
ใช่ เอาไปทำเรื่องชั่วก็จะชั่วเพราะว่าคนที่น่ากลัวที่สุดคือคนที่ตั้งเป้าไม่ดีแล้วขยัน
เนอะ อู้
ไม่ใช่คนที่ฉลาดแต่ว่าไม่ค่อยขยัน
อ๋อ
จบอันต่อไป
นั่นแหละจุดแข็งของฉันอันต่อไปเธอจับสิ
อ่ะ สีเขียวแล้วกันเนาะ
โอเค
หนึ่งสองสาม
ตึ้ง
What books have shaped you as an adult หนังสือที่หล่อหลอมเราที่มีเอฟเฟกต์ต่อตัวเราที่แบบโตมาเป็นผู้ใหญ่ในวันนี้มากที่สุด
ของเจคือเล่ม Enneagram เว้ย
อ๋อเหรออ๋อทำให้นะ
เป็นเล่มที่พูดแล้วพูดอีกหล่อหลอมมากทำให้เราเป็นเราในวันนี้นะคะเป็นเรื่องของศาสตร์ของ
เออ
Enneagram นะคะคนเก้าลักษณ์ไปอ่านดู
มันเป็นหนังสือที่ทำให้เจ๊เข้าใจตัวเองมากขึ้นและเข้าใจคนอื่นและรูปแบบความแตกต่างของคน
ใช่มากขึ้นรูปแบบความสัมพันธ์
มากขึ้น
เพื่อนร่วมงานเพื่อนคนรักอะไรอย่างเงี้ยอะ
ชีวิตกูมาจากหนังสือเล่มนั้นเลยค่ะของเธอล่ะ
ของมีน่าจะเป็นคู่มือมนุษย์
ท่านพุทธทาส
ท่านพุทธทาสไม่ได้แปลว่าเราทำทุกอย่างได้ตามที่ท่านบอกแต่ว่าเหมือนหนังสือนั้นเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราเข้ามาทางศึกษาตัวเองอะมากขึ้นแล้วหลังจากนั้นมันเหมือนกับเรา follow ตรงนี้มาเรื่อยๆ
อืมอืม
แล้วมันก็จะไม่ทิ้งทางนี้เท่าไหร่ว่ามีอะไรเราพยายามมาศึกษาภายในตัวเราเราเป๋แค่ไหนเราก็ต้องกลับมาตรงนี้เรารู้ว่าประมาณกลับบ้านมาตรงไหนชีวิตก็ค่อยๆ
โอเค
follow through ตรงนี้มาก็เลยน่าจะเป็นเล่มนี้ที่ไม่ถึงขั้นว่าหล่อหลอมแต่เป็นจุดประกายที่ยังคงสว่างอยู่แล้วก็ต้องพึ่งพาอยู่ต่อไปอย่างเงี้ยค่ะก็เล่มนี้ของแต่ละคนเป็นอะไรก็บอกนะคะสีเขียวต่อมา
What is your favorite scent?
กลิ่นที่ชอบให้เลือกคนละ3กลิ่นก็ได้
เลือกน้องกุชอบกลิ่นกุหลาบอันที่สองชอบกลิ่น clean laundry
โอเคโอเคเข้าใจคนชอบเยอะเจ๊มันเอามาทำเป็นนั้นเลย
อืมใช่ชอบกลิ่น clean laundry ค่ะแล้วก็อันสุดท้ายก็คือชอบกลิ่นกาแฟค่ะ
อุ้ยจริงด้วย
อ้าเสพติด
บีชอบกลิ่นป่าที่เป็นป่าเมืองหนาวอะ
เหมาะกับเธอมาก
ไม่ใช่ป่าร้อนชื้นนะป่าร้อนชื้นจะเป็นกลิ่นร้อนชื้น
ใช่ใช่เมืองหนาว
บีชอบกลิ่นป่าเมืองหนาวมากมันทำให้บีรู้สึกดีมันไม่ใช่กลิ่นไม้โดยเฉพาะด้วยนะมันเป็นกลิ่นแบบกลิ่นบรรยากาศ
มันมีความเย็นใช่ไหม
ใช่เย็นแล้วก็ที่มีความเงียบๆอ่ะอาจจะมีกลิ่นไม้ที่เราไม่รู้จักอยู่ด้วยมั้งแต่ว่ามันเป็นกลิ่นแบบนั้นนะกลิ่นป่าแบบเมืองหนาวกับอีกอันนึง
กลิ่นกาสลองยาย่า
สองปีบ
กลิ่นของความรักกลิ่นของความรัก
กลิ่นความรักเอาจริงๆนะมันมีกลิ่นหนึ่งจริงๆแต่ว่าทุกวันนี้ไม่ชอบที่มาของมันเลยแต่ว่ายังคงติดอยู่ในความทรงจำคือกลิ่นควันบุหรี่ติดเสื้อ บิ๊บเป็นเพราะว่าแฟนคนแรกบิ๊บสูบบุหรี่แต่บิ๊บไม่ได้ชอบบิ๊บจะไม่อยากนั่งอยู่ตอนที่คนสูบบุหรี่นะ
โอ้ เข้าใจ
แต่ว่ากลิ่นบุหรี่ที่แบบจางๆอ่ะ
ที่ทิ้งไว้แล้วอ่ะ
จางๆติดเสื้อ
เออมันมีเสน่ห์มันมีเสน่ห์
บีหอมบีรู้สึกว่าอันนั้นอุ๊ยมันแบบได้กลิ่นแล้วเออรู้สึกดีอะไรเงี้ยแล้วก็อันสุดท้ายน่าจะเป็น fresh laundry เหมือนกัน
เนาะ
แต่ต้องผ้าอบร้อนๆแล้วออกมาแล้วเหมือนกับเพิ่งอบเสร็จอ่ะ
อืมอืม ใช่ใช่
เออมันจะแบบอันนั้นชอบมากๆคือรู้สึกแบบอยากกอดอยากนอน
สบายใจอ่ะ
ใช่อะประมาณนั้นสามกลิ่น
อืม โอเคค่ะ
สีแดงอันแรกเลย
หนึ่งสองสามติ้งสีแดง Why did you break up with your ex ทำไมถึงเลิกกับแฟนเก่าคะ
เอาของเธอก่อนเลย
ของฉันมันมีแฟนเยอะจะเอาแฟนคนไหน เอาแฟนคนไหนบอกมา
<laughs> เอาคนล่าสุดสิก่อนหน้าที่จะมาแต่งงานไง
อุ้ยจะเอาคนล่าสุดเลยเหรอ
เอาแบบสั้น
ก็คือมัน ก็คือมัน ก็คือมันเป็นคน ก็คือมันเป็นคน เนี่ยอ่อนไม่ได้เลย
ๆโอเคเข้าใจได้
แล้วก็นอกจากที่กล่าวมาทั้งหมดเมื่อกี้ก็คือมันมีคนอื่นด้วย
อืม เป็นคนครบเครื่องเรื่องที่ไม่โอเคก็เลยไม่อยู่ไม่ไหวโอเคเข้าใจบีเข้าใจได้ดีละ
อืม อืมแล้วเธอล่ะ
ของบีคือคุยกันคนละภาษาเวอร์เวอร์เป็นคนที่เวอร์ชั่นของการแสดงออกความรักไม่เหมือนกันเลยเขาคิดว่าเนี่ยเรียกว่ารักแล้วกูคิดว่ามึงช่วยเห็นใจกูหน่อยได้ไหมคือแบบว่าเรารู้สึกขาดความรักในแบบที่เราต้องการก็คือสองอย่างชัดๆเลยคือคุยกันคนละภาษาในแง่ของภาษาความรักและภาษาพูดด้วย
อ๋อ อ่ะ เอาเหรอ
ใช่เพราะเหมือนกับเวลาที่เราจะ make conversation มันคุยกันโดยที่ไม่ทะเลาะไม่ได้หรือมันคุยกันโดยที่ไม่กลายเป็นการดีเบตไม่ได้อยู่ไม่ไหวเพราะว่า
อืม
personality wise มันเข้ากันไม่ได้จริงๆ
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่เขาเลิกกันเพราะว่า differences ที่เขาเขียนลงไปในใบหย่าที่เวลาที่ฝรั่งเขาพูดถึงว่าแบบเขาเลิกกันเพราะว่าความแตกต่างที่ไม่สามารถตกลงกันได้เออทุกคนมันมีอยู่จริงนะ
ปรับจูนกันได้อืม มีอยู่จริง
เพราะเนื้อในแต่ละคนมันเหมือนกับอยู่ด้วยกันไม่ได้อะก็ประมาณนั้นค่ะโอเคอันที่สอง เฮ้ยมันต่อกันเลยอะ
งงว่ะ
ใช่เมื่อกี้เขาบอกว่าทำไมถึง break up กับแฟนใช่ปะแล้วก็อันเนี้ยเขาถามว่าแล้วไอ้ความสัมพันธ์ครั้งสุดท้ายอะเขาสอนอะไรกับคุณบ้างเว้ย What did your past relationship teach you
สอนให้เชื่อในสัญชาตญาณ
เออ
ดิบของผู้หญิงค่ะว่าเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่ามันมีคนอื่นก็คือมันมีจริงๆค่ะมึงคิดถูกแล้ว
อ่ะ
ต่อให้มึงจะถามแล้วถามอีกกี่รอบก็ตามแล้วมันก็จะบอกว่าไม่มีอะไรแต่ถ้ามันยังแบบแต่กูรู้สึกกลิ่นมันแรงมากเลยมันมีก็คือมันมีไงคะอีกเรื่องหนึ่งที่สอนมากๆอันนี้ไม่ใช่เรื่องตัดพ้อละ
เออ
มันสอนว่าเวลาเราจะคบใครสุดท้ายคือสิ่งที่เราเรียนรู้หนักๆเลยจากความสัมพันธ์ก่อนก็คือเราสูญเสียความเป็นตัวเองไปอย่างน่าละอายยิ่งนักบางทีมันก็ต้องมีบ้างเนาะทุกคนเวลาเราคบแฟนเรารักแฟนอะเราก็อยากจะเป็นเหมือนแบบปรับหรือทำอะไรเพื่อแฟนแบบทำในสิ่งที่แฟนชอบเขาอาจจะชอบผู้หญิงผมยาวแต่ตอนนั้นกูผมสั้นกูก็อาจจะลองไว้ผมได้
เออ
อะไรแบบนี้มันมีได้ปรับการแต่งตัวแบบอะไรนิดหน่อยมันเป็นเรื่องปกติของผู้หญิงที่มีความรักและอยากจะเอาใจคู่ของเรา
เออ เออ
นะคะแต่ของเรามันไปกันใหญ่มันไปสู่จุดที่ถือว่าข้าม value หรือในเชิง moral หรือบางทีเหมือนแบบคุณธรรมอะ
มันเป็นโทนนั้นว่า สิ่งที่เรายึดถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตอะ
เอาอย่างนั้นละกันสมมติ value ของเราคือเป็นคนตรงต่อเวลาแต่อีกคนนึงไม่ตรงต่อเวลาเลยแล้วจะบอกให้เราเป็นคนไม่ตรงต่อเวลาไปกับเขาด้วยสิอ่ะอันนี้มันคือการ
เออ อ่ะ เข้าใจ
clash กันทางด้าน value
อ่ะฮะ
ของเรา value คือไม่ชอบโกหกแต่เขาขอร้องให้เราโกหกแล้วสุดท้ายเราก็ก้ำกลืนกูลองโกหกดูคืออะไรก็ช่างมันเถอะแต่ตอนนั้นมันมีเหตุผลของมันอะ
อันนั้นแย่มากเลยว่ามันทำให้เรารู้สึกสะอิดสะเอียนกับตัวเอง
มันทำให้เราเกลียดตัวเองบทเรียนครั้งใหญ่ของชีวิตนะคะก็คืออะไรที่มันเป็น
คือ
value ที่สำคัญต่อเราจริงๆก็พยายามอย่าสูญเสียตรงนั้นไปค่ะ
ความสัมพันธ์ที่ดีอ่ะนอกจากจะทำให้กันและกันเติมเต็มความรู้สึกที่ดีและความรู้สึกได้รับความรักที่ดีแล้วอ่ะก็อยากจะให้เป็นความสัมพันธ์ที่แม่งทำให้เราพยายามแก้ข้อเสียของตัวเองไปด้วยกันด้วยอ่ะไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายเดียว
อืม
อันนี้คือนอกเหนือจากเรื่องอีครั้งล่าสุดเพราะครั้งล่าสุดไม่ได้สอนอันนี้
แล้วเขาสอนอะไร
อันล่าสุดสอนจริงๆว่าถ้ามันต้องเจอก็ต้องเจอ
เออก็ดีนะ
จริง
ดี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 
ความสัมพันธ์ครั้งล่าสุดสอนว่าทุกอย่างที่ดูจะไม่เข้าท่าทุกอย่างที่ดูเป็นความสัมพันธ์ที่ว่าทำไมอยู่ด้วยกันแล้วทรมานจังเลยแต่ก็แยกออกไปไม่ได้
เออ
ทุกอย่างที่มันเรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่น่าจะรอดกับคนนี้แต่ก็ยังคบกันอยู่ดีอะ
อืม
เรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่น่าจะรอดจริงๆกับคนนี้เพราะว่านิสัยเข้ากันไม่ได้เลยดูแล้วแบบไม่ใช่สิ่งที่เราคิดเอาไว้เลยแล้วก็อยู่ด้วยกันแล้วก็ทรมานด้วยบางครั้งอะต่อให้รู้ตั้งแต่ต้นยังไงก็ต้องเจออันนี้คือสิ่งที่บีเรียนรู้เพราะว่าจริงๆแล้วว่าแฟนคนล่าสุดไม่ใช่คนแบบที่บีรู้สึกว่า
อืม อืม อืม
fit into my life easily ขนาดนั้นบีปรับตัวเข้าไปในโลกของเขาเยอะมากแล้วก็ไม่ได้เห็นตัวเองใส่รองเท้าแฟลตที่ติดเพชรมาก่อนแต่ก็ทำ
เออ
เพราะว่าตอนนั้นให้ความสำคัญกับเรื่องของการปรับมากๆเพราะเรารู้สึกว่าเราเป็นโสดมานานเราต้องปรับเยอะหน่อยเพราะว่าชาวบ้านเขาปรับได้กูก็อาจจะต้องพยายามมากกว่าคนอื่นหน่อยเพราะว่าเราเป็นคนที่เหมือนชัดเจนมาตลอดแล้วพอไปเวนั้นก็จะคือเป๋แต่ในขณะเดียวกันนะพอมันไปอย่างนั้นเสร็จปุ๊บอะในใจมันรู้อยู่แหละว่าบางอย่างมันไม่โอเค
อืม อืม อืม
แต่ไม่ว่าจะทำยังไงก็ตามก็ไม่สามารถหลุดออกมาได้ก็เลยรู้สึกว่าถ้าบางอย่างอะเราหนีไม่ได้อะค่ะบางครั้งมันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อยหน่อยเจ็บหน่อยหรืออะไรหน่อยแต่ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไงเราต้องผ่านไปก็คงจะพยายามให้ถึงที่สุดที่จะเจอแล้วก็ปรับให้ดีที่สุดที่ให้รู้สึกว่าตัวเองภูมิใจที่จะผ่านมันไปอะไม่ใช่เพื่อที่จะให้มันรอด
เข้าใจ
ไอ้เจ๊กู up level วะ
เออเออเออ
กูแบบกูเรื่องนี้กูไม่เคยทำได้กูพยายามมากขึ้นวะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะประมาณนี้คืออันสุดท้ายอันสุดท้าย
อืมอืม ตรึงตรึง
ว้าวไหน
อะไร
คุณเชื่อไหมว่าเราสามารถรักคนสองคนในเวลาเดียวกันได้
ว
Do you think it's possible to love two people at the same time?
ี
แน่นอน
Yes, of course.
แน่นอนแน่นอนความรู้สึกในแง่ของการดึงดูดคนสองคนในเวลาเดียวกันก็สามารถเกิดขึ้นได้เพราะมันเป็นเรื่องบังคับไม่ได้
ได้ค่ะ อืม อืม เกิดขึ้นได้ ใช่
แต่ไม่ได้แปลว่าเราต้องให้ท้ายความรู้สึกนั้นนะ
จริง
คือสมมติว่าบิ๊มมีแฟนบิ๊มไปเจอคนที่เชี่ยโคตรอินเลย
อืม
แล้วเรามาตอบตัวเองว่าเราสามารถชอบรักคนสองคนในเวลาเดียวกันได้ไหมอ่ะก็ได้ก็มันเกิดขึ้นแล้วไงแต่ว่าไม่ได้แปลว่าพอมันดึงดูดได้สองคนมึงต้องไปให้ดึงดูดอย่างนี้นะ
เออ มึงต้องเติมเชื้อไม่เกี่ยวนะคนละเรื่องนะ
ใช่ ไม่งั้นก็คือหาเรื่องให้ตัวเองชัดๆเราต้องหาวิธีการในการที่จะรักไอ้คนนั้นแบบอื่นเว้ยแยกไปเลยก็จะดีกว่านะจริงๆแล้วอะ
เออ จริงๆแล้ว
แยกไปเลยอะให้มันหายเชื้อนั้นอะ
ขออีกใบหนึ่งได้ป่ะสนุกอ่ะ
ได้สิอันสุดท้าย who was your first crush คือ คนที่เราแอบแบบชอบแอบปลื้มแบบครั้งแรกอะอุ้ยคนนี้มันแบบจุดประกายไฟแห่งความเสน่หาในใจฉันอะโอ้ยของกูต้องเป็นดาราอยู่แล้วเพราะว่าตอนเด็กกู expose อะไรกูเรียนหญิงล้วน
ของเจก็เป็นดารา
ของเจ๊ใคร
This is weird.
พูดมาเหอะ
Foreign Vanilla Favor
ตอน
เขาเป็นนางแบบอยู่ในนิตยสาร
อ๋อ โอเค
ที่แม่ชอบซื้อนิตยสารแฟชั่น
เออเออ
ฉันก็ตัดรูปเขาออกมา
อ๋อเหรอ
แปะฝาผนังจ้า ชอบรู้สึกว่าแบบโอ้คนนี้สวยจังใช่
เออ คนแรกของมีใครวะ
เวนเนสเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่คนอันนั้นแมเนสโตขึ้นแหละ คนแรกของบีน่าจะเป็นลีโอนาร์โด แต่บีอะ have a crush on him ตอนโรมิโอไม่ใช่ไททานิกไททานิกรู้สึกว่าเป็นหนังที่สนุก คนนี้หน้าตางดงามเหมือนเทพบุตรอะ
เออ
เหมือน angel เลย
เออเออ
แต่ไม่ได้รู้สึกว่าอุ้ย I have a crush on him แต่ตอนที่
อืม
have a crush on him จริงๆ คือตอนที่เห็นโรมิโอจูเลียตว้าว คนนี้แบบเหมือนปลื้มคนนี้มากอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ต่อมาก็น่าจะเป็นโซนแบบแวเนสกับโซนแฮร์รี่พอตเตอร์
เพราะงั้นของเจ๊อะพี่ฟอร์เรนนะมันก็จะเป็นสไตล์แบบโอ้คนนี้สวยจังเลยแต่ว่า crush ที่แบบกรีดการ์ดอะ
ใช่ มันต้อง crush ไม่ใช่
ถ้ากรีดการ์ดเลยคือพี่ชาคริตเพราะรู้สึกว่าแบบเท่มากใช่รู้สึกแบบโอ้ยเล่นแบบเท่มากมีเสน่ห์มากว้ายแกเลย
กุมภาพันธ์ เออ
crush ของฉันคือพี่ลิงไง พี่ลิงไงที่เป็นนักบาสอะ
จะเอายังไงกันแน่ มึงต้องเลือก
crush เยอะ
first มีคนเดียว
ตอนเนี้ยทุกคนมันนานมากแล้วแล้วคือเหมือนกับ chronological อะคือ
ความทรงจำมัน
timeline อะมันจำไม่ได้ว่าใครคือแรก
ใคร
งั้นต้อง
พี่พอเลยไม่นับเพราะว่าพี่พอเลยน่าจะเหมือน feeling ของบีที่บีดูไททานิก
อ่ะโอเคงั้นก็ต้องเป็นพี่ลิงแล้วแหละเพราะว่าพี่ลิงเป็นทอมนักบาสที่อยู่เซนโยแล้วก็เป็นรุ่นพี่แล้วตอนนั้นน่ะใช่พี่ลิงเป็น first crush เพราะว่าตอนนั้นฉันยังเป็นแบบตัวอ่อนที่ยังใส่แว่นแล้วก็เป็นเด็กเนอะที่ไม่มีใครเหลียวแลอยู่เลยนั่นแหละคำตอบแรกของเจเจจำได้ละ
เออของบีก็ลีโอจบ โอเคปิด EP
เย้จบแล้วค่ะ
ก็ชวนเล่นกันไปด้วยนะคะ ทั้งรู้จักพวกเราแล้วก็รู้จักตัวเองนะ
ค่ะ
ก็มีอะไรก็ตอบกันมาได้อยากแชร์อะไรก็แชร์มานะ พวกเราวันนี้ไปก่อนได้ไหม
ไปก่อนค่ะ เพราะว่ายิปโซอ่ะเหมือน Angry Bird ที่ขาดน้ำตาลแล้วยังไงก็ไม่รู้นะคะตอนนี้น่ากลัวมากเลย
เออหิวแล้วว่าจะไปแล้วนะ
บ๊ายบายเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ
กับ
ยิบย่อยบิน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 
อืม